ภารกิจของผู้บริหาร ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมซักซ้อมพิธีพลีกรรมตักน้ำ จากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ สาม กรกฎาคม มอบหมายให้ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ ร่วมประชุมการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมพิจารณาคัดเลือกสตรีดีเด่นจังหวัดสมุทรปราการ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ สาม กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ ห้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สอง สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ สี่ กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าองค์พระสมุทรเจดีย์ และร่วมขบวนแห่ทางบก เคลื่อนไปยังสถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ อุโบสถหลังเก่า วัดพิชัยสงคราม เพื่อรอทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ เป็นประธานการประชุมหารือเพื่อกำหนดรูปแบบการจัดทำสื่อ รายการวิทยุเพื่อการศึกษาต้นแบบ โดยมีสถานศึกษาและผู้เรียนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นกลุ่มเป้าหมายนำร่อง ในการจัดทำสื่อรายการวิทยุเพื่อการศึกษา และออกอากาศทางสถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ กระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุม สกรระดับอำเภอพระประแดง ห้า กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ ร่วมประชุมปฏิบัติการสร้างการรับรู้ทิศทางการพัฒนาการทางการศึกษา กลุ่มจังหวัดภาคกลาง ปริมณฑล และกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรมเวสเกตเรสซิเดนต์ จังหวัดนนทบุรี เจ็ด กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุโบสถหลังเก่า วัดพิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ แปด กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุโบสถหลังเก่า วัดพิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ แปด กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมรับฟังการเสวนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อ มิติใหม่ขององค์กรกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมปรินบอลรูม โรงแรมปรินพาเลส กรุงเทพมหานคร แปด กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมชั้นสอง สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ เก้า กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการใช้ระบบบริหารข้อมูลผู้เรียนออนไลน์ ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านงานวิจัยในชั้นเรียน และแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice โดยวิทยากรผู้มากความสามารถ นายเลิศชายปานมุก ตำแหน่งครูชำนาญการ และนายนนทชัยมาพิจารณ์ ตำแหน่งครู สกร ระดับอำเภอโพธิ์ทอง สกรประจำจังหวัดอ่างทอง มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานระบบบริหารข้อมูลออนไลน์ และเทคนิคเกี่ยวกับการจัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลที่ได้หลังจบการอบรม สกรระดับอำเภอทั้ง หก แห่ง มีเว็บไซต์ระบบบริหารข้อมูลออนไลน์ นำไปขยายผลเพื่อให้บริการด้านการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ แก่นักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบ กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ร่วมประชุมพิจารณากลั่นกรองการให้ทุนศึกษามูลนิธิทวีบุญยเกต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาให้เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานสกสค จังหวัดสมุทรปราการ สิบเอ็ด กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ บรรยายพิเศษ นโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเป็นประธานกล่าวปิดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการใช้ระบบบริหารข้อมูลผู้เรียนออนไลน์ ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านงานวิจัยในชั้นเรียน และแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงานที่ดีกับคณะวิทยากร สามารถนำไปขยายผลและนำไปเป็นต้นแบบได้ และการวิจัยในชั้นเรียนที่ครูต้องทำเพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียน และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริง ณ โรงแรมบลูฮิปโป อำเภอเมืองสมุทรปราการ สิบสอง กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรม ของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาระบบกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ณ โรงแรมคริสตัลศรีวารีสุวรรณภูมิ อำเภอบางเสาธง สิบหก กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมชั้น สาม สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ พร้อมด้วยนางจุไรรัตน์เจริญสุข นางสาวเพ็ญศรีมีมูลทอง และนางสาวสุนิสางามพรหม ร่วมประชุมสัมมนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี ในด้านการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ณ โรงแรมธารามันตราชะอำรีสอร์ท จังหวัดเพชรบุรี ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเพื่อส่งเสริมให้บุคลากร นักศึกษา ได้ศึกษาเรียนรู้แนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีนางทัชนกเจริญวงศ์เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยนางสาวอภาพรจันโทรัตน์ คณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษาในสังกัดเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ปลูกป่าจาก มูลนิธิพระดาบส โดยพลอากาศโทศาสตราจารย์ดรนพพลหานกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบส และได้รับความอนุเคราะห์พันกล้าไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้สมุทรปราการ ณ มูลนิธิพระดาบส ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี ยี่สิบห้า กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ เป็นประธานคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัด กรุงเทพมหานคร ของนางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ ณ ห้องประชุมชั้น สาม สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ ยี่สิบหก กรกฎาคม สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ รับการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบาย เรียนดีมีความสุข นางทัชนกเจริญวงศ์ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ คณะผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับนายปรีดีภูศรีน้ำ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในการลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมชั้น สาม สกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ พร้อมด้วยคณะบุคลากรร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีทางศาสนา มหามงคล ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ สามสิบ กรกฎาคม นางทัชนกเจริญวงศ์ พร้อมด้วยนางนลาวัลย์พันชยภูมิ ร่วมประชุมสัมมนาเพื่อพิจารณา ร่าง การให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือนสูงกว่าหรือต่ำกว่าขั้นต่ำ หรือสูงกว่าขั้นสูงของอันดับ และปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงแรมเบลบี จังหวัดนนทบุรี สามสิบ กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ เป็นประธานการประชุมติดตามผล การดำเนินโครงการ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะทำงานติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายเงินอุดหนุน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เข้าดำเนินการติดตามผลการดำเนินโครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมชั้น สอง สกร ประจำจังหวัดสมุทรปราการ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม มอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ ร่วมการประชุมสภาการศึกษานานาชาติ เรื่องความสามารถทางการแข่งขันทางการศึกษาในสภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนไป International Education Council Seminar on Education Competitiveness in a Globally Changing Environment ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร สามสิบเอ็ด กรกฎาคม มอบหมายให้นางจุไรรัตน์เจริญสุข พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในอากาศมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาอารยเกษตร ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี ข่าวประชาสัมพันธ์และกิจกรรมเด่นของสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองสังคมและชุมชน โครงการวิถีชีวิตสังคมเมืองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตระหนัก และเกิดการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเอง มีการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างพอประมาณ เดินทางสายกลางมีความพอดีในตนเองครอบครัวและชุมชน ณ ห้องประชุมชั้นสอง สกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สกรระดับอำเภอพระประแดง จัดโครงการอบรมแกนนำ To be Number One ของชมรม To be Number One สกรระดับอำเภอพระประแดง ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ที่ว่าการอำเภอพระประแดง และในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพระประแดง เข้าร่วมการประกวดผลงานอำเภอ To be Number One กลุ่มดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ บางบ่อ บางพลี และบางเสาธง ร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ มูลนิธิพระดาบส อำเภอบางพลี